สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์ สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ชั้นปีที่ สาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับกรณีศึกษาของโรงงานผลิตน็อตแห่งหนึ่ง ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้และเกิดเหตุระเบิดค่ะ ข้อมูลทั่วไปค่ะ โรงงานแห่งนี้มีจำนวนพนักงานทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คนค่ะ ตั้งอยู่ที่เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร จุดเกิดเหตุนะคะ อยู่บริเวณด้านข้างของอาคารการผลิตหลักค่ะ สำหรับเครื่องมือเครื่องจักรที่อยู่ในอาคารนะคะ ประกอบไปด้วยเครื่องเจาะ สิบเอ็ด เครื่องค่ะ เครื่องปั๊ม เจ็ด เครื่องค่ะ เครื่องใส หนึ่ง เครื่องค่ะ โรงงานแห่งนี้นะคะ ต้องใช้สารเคมีในการล้างทำความสะอาดชิ้นงานค่ะ ซึ่งน้ำยาในการล้างทำความสะอาดนะคะ ก็คือ บี Cleaner ค่ะ เป็นสารเคมีผสมนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยไอโซพาราฟินค่ะ แล้วก็ เอ็ม เอ็ม บี ค่ะ เป็นสารกำจัดคราบน้ำมันค่ะ ซึ่งมีจุดวาบไฟต่ำค่ะ แล้วก็เป็นของเหลวที่มีความไวไฟระดับปานกลางนั่นเองค่ะ สำหรับความเสียหายนะคะ มีผู้เสียชีวิตขณะเกิดเหตุจำนวนหนึ่งราย เสียชีวิตขณะอยู่โรงพยาบาลจำนวนสี่ราย บาดเจ็บสาหัส สิบสอง ราย บาดเจ็บเล็กน้อย สาม รายค่ะ โครงสร้างอาคารได้รับความเสียหายบางส่วน เครื่องจักรบริเวณที่เกิดเหตุได้รับความเสียหายบางส่วน ระบบไฟฟ้าในอาคารที่เกิดเหตุได้รับความเสียหายโดยสิ้นเชิงค่ะ
จากการสอบสวนอุบัติเหตุนะครับ หนึ่ง เกิดเหตุเวลา แปดโมงสิบห้านาทีครับ สอง ระยะเวลาการเกิดเหตุประมาณ สิบห้า นาทีครับ สาม มีการทำความสะอาดพื้นโรงงาน สี่ มีการนำสารเคมีเก่าสำหรับทำความสะอาดชิ้นงานมาทำความสะอาดพื้นครับ ห้า หลังจากทำความสะอาดด้วยน้ำยา บี Cleaner ยังมีการทำงานปกติของเครื่องจักรบริเวณใกล้เคียงยังมีการเชื่อมชิ้นงานครับ สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ หนึ่ง นำสารเคมีเก่าที่ใช้ทำความสะอาดชิ้นงานมาทำความสะอาดพื้นครับ สอง ใช้น้ำยาทำความสะอาดที่มีส่วนผสมของไอโซพาราฟินและ เอ็ม เอ็ม บี ครับ ซึ่งสารดังกล่าวมีคุณสมบัติความไวไฟปานกลางครับ มีจุดวาบไฟที่ หกสิบเอ็ด องศาเซลเซียส และความเข้มข้นที่เชื้อเพลิงติดไฟได้ครับ สาม ขณะทำความสะอาดเครื่องจักรยังมีการทำงานอยู่ และยังมีการเชื่อมชิ้นงานบริเวณใกล้เคียงทำให้เกิดประกายไฟครับ สี่ เครื่องจักรและระบบไฟฟ้าที่เกิดเหตุไม่ได้เป็นเครื่องจักรชนิดทนการระเบิดครับ ห้า ทำความสะอาดที่มีขณะที่มีการปฏิบัติงาน สารเคมีที่มีความเข้มข้นถึงจุดที่สามารถระเบิดได้ และสัมผัสกับประกายไฟจึงทำให้เกิดการระเบิดขึ้นครับ แนวทางการแก้ไขนะครับ หนึ่ง ตรวจสอบความปลอดภัยระบบไฟฟ้าของโรงงานทั้งหมด โดยวิศวกรที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายดังนี้ ระบบอุปกรณ์ ระบบและอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่ในสภาพที่ปลอดภัย เพียงพอต่อการใช้งาน อีก หนึ่ง ปี โดยมีการใช้งานและบำรุงรักษาอย่างถูกวิธีครับ ควรทำความสะอาดตู้และอุปกรณ์ในตู้ เอ็ม ดี บี อย่างน้อยปีละ หนึ่ง ครั้งครับ บำรุงรักษาหม้อแปลงไฟฟ้าโดยกรองน้ำมันทุกปีครับ จัดทำแผนการตรวจสอบระบบไฟฟ้าประจำสัปดาห์ครับ
สอง มีการตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอาคารบริเวณที่เกิดเหตุ โดยวิศวกรระดับสามัญวิศวกรโยธา สาม บริเวณที่มีการทำความสะอาดชิ้นงานด้วยสารเคมี ให้มีการออกแบบและติดตั้งตามหลักวิศวกรรมความปลอดภัย คือเครื่องจักรและเครื่องอุปกรณ์ของระบบล้างชิ้นส่วน จะต้องเป็นระบบชนิดทนต่อการระเบิด สี่ จัดให้มีป้ายห้ามให้เกิดความร้อนและประกายไฟบริเวณห้องล้างชิ้นงานโดยเด็ดขาด ห้า มีการ grounding และ bonding ท่อและอุปกรณ์ที่สัมผัสไอสาร Big Cleaner ค่ะ
หก มีการจัดทำห้องเก็บสารเคมีให้เป็นไปตามหลักวิศวกรรมความปลอดภัย และในบริเวณที่มีการทำความสะอาดชิ้นงานด้วยสารเคมี ให้มีระบบขจัดไอสารเคมีที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันการรั่วไหลของสารเคมีมาสู่บริเวณอื่น เจ็ด จัดทำห้องเก็บสารเคมีให้เป็นห้องโปร่ง ไม่มีการสะสมของสารเคมี และไม่มีระบบไฟฟ้าในบริเวณดังกล่าว มีการติดเอกสารข้อมูลความปลอดภัยทางสารเคมี เอ็ม เอส ดี เอส ป้ายเตือนและขั้นตอนการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามหลักวิศวกรรมความปลอดภัย แปด มีการจัดหาถังดับเพลิงให้เพียงพอเหมาะสม และจัดทำแผนผังแสดงถังดับเพลิงรวมทั้งวิธีการใช้ เก้า สารเคมีที่ผ่านการใช้งานแล้วให้ส่งกำจัดที่หน่วยงานบริการกากอุตสาหกรรมที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมให้ความเห็นชอบ ขอบคุณค่ะ